ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับนะครับคลิปนี้นะครับก็มาแล้วนะครับ สำหรับผู้ที่ถามหารถนะครับผมนะครับหลังจากที่ผมรีวิวรถไอที่ งานดิบไปแล้วนะครับมื้อนี้นะครับก็ งานแต่งมาแล้วนะครับนี่นะครับ งานแต่งนะครับผมนะครับ นะครับเป็นตัวยังนะครับผมนี่นะครับผม เป็นตัวโรบอคอปนะครับนี่ครับโรบอคอปนะครับผม โรบอคอปแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ นะครับกลับมาเบิ่งรอบๆคันก่อนนะครับ นี่ครับ กระบะก็เป็นกระบะเลดนะครับนี่ครับ แต่งกระบะเลดให้เนาะนะครับ ผมก็ว่ามันสวยดีนะครับใส่เลดให้นะครับนี่นะครับ คล้ายๆรถพี่นุ่นนะครับ พี่นุ่นดับสิ่งนะครับผมนี่นะครับ แบบนี้นะครับผมนี่นะครับ นะครับกับประมาณนี้นะครับผมมาเบิ่งหน้ามันนะครับ หน้ามันนะครับก็เหลือแค่ เช็ดแล้วก็ล้างเอียงของมันเนาะนะครับแล้วก็ ปัดน้ำฝนนะครับเดี๋ยวจะเอาปัดน้ำฝนใส่นะครับผมนะครับเหลือปัดน้ำฝนเนาะนะครับ แล้วก็เหลือกระจกข้างนี่นะครับกระจกดำๆตรงนี้เนาะนะครับอยู่แก้มมันนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ป้ายทะเบียนนี่ผมก็ไปเห็นน้ำรถธรรมดานะครับแล้วเอามาใส่ซื่อๆนะครับมันก็สวยงามดีนะครับเป็นป้ายทะเบียนไปเลยนะครับ นะครับกระบอกยกดำสีเหลืองนะครับนี่นะครับกระบอกยกดำสีเหลืองนะครับ ขาตั๊กแตนกับสีเหลืองนะครับส่วนล้อได้แบบนี้นะครับผมนี่ล้อแบบนี้นะครับ ใครอยากได้แบบนี้ก็เอาไปเปลี่ยนเอานะครับ นะครับหาเปลี่ยนเอาเนาะนะครับ หาให้ได้แบบนี้นะครับ ข้างหลังนะครับแบบนี้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาใส่ตัวล็อกมันอยู่นะครับนี่ครับเหลือ3อย่างนี่แหละนะครับเลยเอามารีวิวก่อนนะครับ นะครับ ว่ามีคันเดียวบ่นะครับมีอีกคันนึงนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นของพี่นุ่นนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นของพี่นุ่นเนาะนะครับนี่นะครับ เหมือนกันกับคันนั้นเนาะแต่ว่าคันนั้นมันบ่เป็น มันบ่เป็นของคนดังนะครับอันนี้เป็นรถคนดังไอ้คนดังเนาะนะครับ นะครับ ท่อเป็นท่อเลสนะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เลือดที่กระจกเนาะนะครับ ใส่กระจกดำนะครับทั้งทางนะครับ ข้างหน้าแบบนี้นะครับ นะครับรถสองคันนี้นะครับผมรถสองคันนะครับ จอดเทียบกันนะครับ รถสองคันนี้นะครับซื้อไปแถมกระจกไปให้นี่ครับกระจกอันนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ของพี่นุ่นก็เอาแบบนี้เนาะนะครับผมนะครับของพี่นุ่นก็แบบนี้นะครับเราคือเพิ่นมันยากนะครับ เอาไปก็ไปติดเอานะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหม นะครับ ไปว่าไอ้ขามันสั้นนะครับเดี๋ยวผมแถมพาสบูดไปให้จักน้อยนะครับไปต่อขาให้มันยาวก็ได้นะครับ แต่ว่ามันสั้นเนาะนะครับ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม นะครับ นะครับก็โอเคนะครับบอกราคาเลยนะครับช่วงนี้บอกก่อนนะครับว่าของขึ้นเนาะนะครับราคาของขึ้นน้ำนะครับ ราคาของขึ้นน้ำนะครับ นะครับคันนี้นะครับโรบอคอปนะครับ630 บาทนะครับ630 บาทนะครับโรบอคอปคันนี้นะครับ นี่ นะครับ ส่วน ตัวโดนะครับโดมิเนเตอร์นะครับนี่ครับโดมิเนเตอร์นะครับของพี่นนท์เนาะนะครับ700นะครับผมนะครับ700เนาะนะครับ ช่วงนี้บ่มีของแถมนะครับของแถมหมดแล้วนะครับผมนะครับบ่ได้แถมมีของแถมแล้วนะครับ แถมตะเกาไปให้เนาะบัดหาคนส่งไปแล้วมันหักก็จะได้ติดเลยนะครับ นะครับผมใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ โรบอคอปนะครับ630 บาทนะครับ ส่วนนี่ครับพี่โดนะครับโดมิเนเตอร์นะครับ700นะครับผมล้อกับล้อแบบนี้เนาะนะครับนี่ครับ คันล้อเฮ็ดเอาล้ออย่างกับมันจะเพิ่มขึ้นนะครับนะครับตรงนี้ของขึ้นเนาะขออนุญาตนะครับ เพิ่มราคาอีกสัก20 บาท30 บาทนะครับ ครับก็โอเคนะครับใครสนใจก็ทักมาได้ทางเพจ Facebook นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ละนะครับ ทักมานะครับผมนี่ครับ630นะครับอันนี้700นะครับผม ครับขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับมีรถไหมก็จะได้เห็นก่อนหมู่นะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ